ไหมฮะ
รู้จักครับทราบดี
ที่นี่มันถิ่นใคร
ฮะ
ที่นี่มันถิ่นใครที่นี่มันบ้านใคร
เออ เออ
การที่คุณจะจับไมค์ดีดกีตาร์เนี่ยคุณขออนุญาตเล่นหรือยัง
อือฮึ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่
ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ผมเสียมารยาทหรือเปล่าครับ Ritz ครับเราว่าไม่เสียมารยาทนะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนบ้านไหนนี่ ฮะ
ที่นี่บ้านพี่แน่เนี่ย
ร้อยเอ็ดไหมเนี่ย ร้อยเอ็ดไม่เข้าข้างแคนอ่ะ อู้ตาย อู้ตาย นี่มันก็งูพิษ อ๋อสงสัยว่ามีอะไรมาโชว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีกีตาร์เป็น
แน่นอนดิ
พี่เป็นปะ
ไม่ไง
เหมือนกันเลยพี่
ถ้า
สุดยอด
ถ้าพี่ดีดเป็นนะ
ครับ
พี่ไม่ไปโวยวายเขาแต่แรกหรอกพี่ดีดโชว์ไปเลย
ถูก จริงของพี่
อ่ะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีดเนาะก็
ครับผม
อ่า ก็ต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ตของพวกพวกเรานะฮะวันนี้นะครับมีโดมลิศแคนเฟรมนทและพี่โตโน่นะฮะ
ได้ครับ
อยากบอกว่าวันนี้อิ่มบุญและอิ่มใจอิ่มทุกอย่างแน่นอนไม่ว่า
อ่าฮะ
ถูกต้อง
จะเป็นบัตรห้าร้อยซึ่งอยู่ไกลๆสุดลูกหูลูกตานู่น
ครับ
นะฮะหรือว่าจะเป็น อ้าวพูดผิดเหรอ ก็ก็ห้าร้อยอยู่ไกลอ่ะ ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ได้ไกลมากพี่ไม่ได้ไกลมาก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ด้านหน้า
ขอโทษทีพอดีเป็นบัตรถูกๆก็มองข้ามไป
นะ
เห็นไหมโต๊ะหมื่นหนึ่งเขามีออร่าไงไม่รู้เห็นไหม
ผมรู้สึกผมก็รู้สึกพี่ผมก็
เห็นไหม เออ
รู้สึกรู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือน
รู้สึก
เออ
กัน
อืม
เป็นพี่นะงานบงงานบุญอย่างนี้นะห้าลงห้าร้อยพี่ไม่ซื้อหรอก
อ่ะฮะ
โอ้
คืออะไร
จริงจริง
พี่ พี่ขอสองแสนนั่งบนเวทีเลย
โอ้โห
เออ
จริงจริงจริงพี่
อ่ะก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทหรือว่า หนึ่งหมื่น ข้างหน้านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมทำบุญนะครับสร้าง
ขอบคุณมากๆครับ
ใช่
ตึกนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปีให้กับโรงเรียนสตรีศึกษาพวกเราเอาปรบมือหน่อยครับ ก็เอาไปว่าถึงเวลาสมควรแล้วเนาะ
ใช่ครับที่จริงควรจะถึงเวลานานละแบกแบกนานละกีตาร์เนี่ย
เอา
ไปพี่คนเล่าแล้วละไปไป
เขาว่าโดมพูดนาน โดมไม่รู้สึกตัวเหรอ
พี่ผมนับได้ด้วยมือ
เขาด่าโดมไม่รู้สึกตัวเหรอ
ผมนับคำพูดผมด้วยนิ้วมือข้างเดียวเลยเนี่ย ผมพูดไม่เกินนี้เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันอัดอั้นตันใจผมเนี่ย
ก็บ้านพี่พี่ไม่ผิดอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดือนหน้าไปภูเก็ตกันพี่
โอ้ไม่พี่ไม่แตะบ้านโดม อ่ะโอเคครับวันนี้พร้อมหรือยัง
ครับผมพร้อมครับ
ก็เป็นว่าขอส่งต่อเวทีให้กับแคนครับ
เฮ้